คู่ที่คุยดอนมาเขามาช่องฟ้าเทโก้โดดีกว่าแก ได้อยู่ได้ไปได้ตั้งนี่นะก็ส่งอาส่งนะเดี๋ยวคือเดี๋ยวที่กูเดี๋ยวเดี๋ยวคุณโน้เดี๋ยวกูโตได้อยู่ได้ไปได้ตั้งคุณเหรอ เออ เออชุดนี้เหรอชุดนี้เหรอ
พงพิธีกรรมคุณโนโกเวทำไมหรอ
ทางซีไกจ้ะ
ทางซีไก
ทางซีไก
อยู่กว่าโนไปจ้ะหรอโกเว
ปะปะบ้านปะเมือง
ปะบ้านปะเมืองมันคล้ายๆผลิตพวกศึกชะตาบ้านเมืองแล้วกันเนี่ย
เออเออมันศึกชะตาบ้านเมืองมันเออคือบอกให้เธอที่ก็อยู่เจ้าก็ติดแช่เนาะ มาถ้าถ้าอูไปนะไกถ้าไปนะคะ ถ้าไกไปถ้านะคะแล้วอูสว่างสว่างแน่ มันเนาะ
พรหมเมเวช่วงทำไมหรอพิธีการพี่อยู่เนาะ
ช่วงช่วงปีใหม่จ้ะ
อ๋อปีใหม่เมืองเนี่ย
เออปีใหม่เมืองเนี่ย
เหลี่ยมกูตะลายมันกู
เออ
ตะลายเนาะผมไม่คุยบ่อยหรอ
เลยใบ
เลยใบ
ลีมึงเนาะใบ
มึงนอกละใบ
มึงทางใบ
มึงทาง
มึงไข่ใบ
อืม
แค่ใบ
อ๋อคล้ายๆถึงไงเนี่ย ทิศทั้งสี่เนี่ย
เออ
ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกตะวันตก
เออ
อ๋อ
เจ้าตีเหนือ
ลองอาเย่คมคนกระเดทำไมเนี่ยผมช่วยแรงมีช่วยแรงเบ
เธอเธอกูเธอกังมุน
เธอแกงมุนเนาะ สี่สองนักสามมุนเนาะ
เออสาสาหลาย
อ๋อสากตะเกเนี่ยตะเปิงมุนเนาะเนี่ย
เออตะเปิงจะงู
อ๋อกุง ทุยพ่อลายมุนเนี่ย
พ่อลาย ช้าง ถู ถูกระช่าง ถูกกระช่าง
ไม่ต้องเบได้ลุงนุ้ยเนาะบ่
เบ
อันนอ
ถูเปรี้ยเออ
อ๋อ
นะว่าจะ จะตลาดกันนะ
อ๋อไปต้องทูพลีเนาะคือกระตูพลีคล้ายๆกับทะเลกับแม่ควายทะเลทะเลโอ้ยมันเนี่ย
เออแม่ เธอกี่ทะลุแบบอ๋อโนคุณโนพาทายควาย
อ๋อกระตูพลีควายเบ้เบ้เนาะอาซื้อถึงถือว่ากีต่อแทงเคกับกระเฉเบ้
เออ อืมกี่เสียท่า
ดาวสพลง ดาวสดดาวอยู่เนาะอ๋อเลยเกเดแม่แม่เบ้เลยเลยลอง
เออ เลยปู เลยลอง
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวขี้ลอง
อืมก็ไม่ได้มีครูหรือพี่
เออมีครูครูน้อง
อ๋อ
อืม